สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้านะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิก แล้วก็ราศีมีนค่ะ ประจำปักหลังกรกฎาคมนะคะ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ มาดูกันนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ชาวธาตุน้ำสถานการณ์รักสามเศร้าตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีราชาเหรียญนะคะ ราชาเหรียญขึ้นมาปุ๊บเนี่ยใบแรกต้องบอกเลยอยู่ในสภาวะนิ่งนะคะ นิ่งไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย แถมมี10ไม้นะคะ10ไม้ก็นิ่งเหมือนกันนะคะ ต่อให้พยายามอยากผลักดันให้ได้คำตอบให้ได้ความชัดเจนนะคะ อยากรู้ว่าฉันจะต้องดำเนินชีวิตไปในทิศทางไหนทำยังไงมันถึงจะไปต่อได้นะคะ ยังนะคะ เหนื่อยเปล่านะคะแต่แม่หมอคิดว่าน่าจะคุณเองคุณก็น่าจะนิ่งๆเนาะมี5ดาบขึ้นมาด้วยนะชาวธาตุน้ำคุณอาจจะถอยออกมาแล้วก็ได้นะคะ จากที่แบบว่า พอมันต้องมีเรื่องมีราวกันแหละ5ดาบในบ่งบอกถึงการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงความขัดแย้งนะคะ การที่มีใครคนหนึ่งแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์แน่นอนล่ะ ชาวธาตุน้ำต่อให้คุณเย็นขนาดไหนคุณก็คงไม่แบบว่านั่งยิ้มอยู่เฉยๆนะคะ มันต้องมีใส่นะคะ ใส่กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็นิ่งคุณเองคุณก็ถอยมาดูท่าทีแหละนะคะ มันยังมี3ถ้วยอยู่นะ ความรู้สึกดีของคุณ2คนนะคะ ความรักก็ยังมีให้กันอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเคลียร์ปัญหาได้ความเป็น3ถ้วยเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ นั่นหมายความว่ามันก็มีโอกาสที่ถ้าสมมติว่าแฟนคุณนะคะ เขาจัดการเคลียร์เรื่องมือที่3ออกไปได้ คุณเองคุณก็พร้อมที่จะให้อภัย แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กันต่อนะคะ มันยังมีทิศทางที่ดีอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าก็ปล่อยเธอไปก่อนประมาณนี้เนาะมี The Magician ด้วยค่ะนะคะ ก็ The Magician เป็นไพ่ของการพูดคุย เป็นไพ่ของการสื่อสาร เป็นไพ่ของการเจรจานะคะ อาจจะรอจังหวะดีๆอยู่เนาะ รอจังหวะที่จะได้พูดได้คุยนะคะ ได้เคลียร์ปัญหา ได้ปรึกษาหารือกันนะคะ แต่หลายท่านอาจจะรอมานานแล้วก็ได้นะ มันยังมี8ดาบค่ะ น่าจะคนกลางน่าจะยังไม่ได้มีท่าทีอะไรนะคะ ยังเรียกได้ว่ายังมืด8ด้าน เราก็มืด8ด้าน เขาเองเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง มันก็เลยยังคาราคาซังกันอยู่นะคะ ทีนี้มาดูในไพ่ฝั่งของชาวธาตุน้ำนะ ชัดเจน ชัดเจน คุณได้1ดาบนะคะ ได้ราชาดาบแล้วก็ The Devil นะ คุณพยายามจะตัดคนคนนี้ออกไปนะคะ 1ดาบกับราชาดาบเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเข้มแข็งมากกว่านี้นะคะ คุณจะตัดคนคนนี้ออกไปเลยนะ เพราะตอนนี้มันวุ่นวายใจมากๆ แต่ถามว่าตัดได้หรือยัง ยัง มันยังมี The Devil ขึ้นมานะคะ มันมีแรงดึงดูดนะ มันมีความรู้สึกดีๆที่คุณก็ยังมีให้เขาเนี่ย 3ถ้วยขึ้นมาฝั่งคุณด้วยนะคะ ความรู้สึกยังดีเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณก็ให้โอกาสเขา คือต้องบอกว่าสำหรับบางคนนะคะ พอเจอปัญหามือที่3ปุ๊บเนี่ย ไม่เอาเลยนะ ไม่เอาไม่ให้อภัยไปเลยประมาณนี้เนี่ยคนที่แบบว่า ซีเรียสแล้วก็เด็ดขาดมากๆเขาจะอย่างนี้เลยนะ เพราะบางคนยอมเรื่องนี้ไม่ได้นะคะแต่สำหรับชาวธาตุน้ำแม่หมอมองว่าเรายังให้โอกาสเขานะยังมีความรู้สึกดีๆอยู่นะคะคือบางทีมันอาจจะเป็นความผูกพันมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับมันก็ต้องอาศัยเวลาเนาะนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณแบบว่าคุณเข้มแข็งมากขึ้นนะคะหนึ่งดาบกับราชาดาบนะด้วยหน้าไพ่สำหรับนี้คือเรายังอ่อนแออยู่อะค่ะมันก็เลยรู้แหละว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหามันคาราคาซัง มันเป็นอะไรที่มันไม่โอเคซะเลยในความรู้สึกเราแต่เราก็ยังอยากที่จะดูท่าทีเขาไปก่อนนะคะเพราะความรู้สึกดีมันยังอยู่นะคะก็ดูท่าทีไปก่อนในขณะเดียวกันคุณพยายามจะปล่อยวางนะคะ มีไพ่พระขึ้นมาด้วยคุณพยายามจะปล่อยวางพยายามที่จะโอเคละวันใดวันหนึ่งเราอาจจะสามารถที่จะยอมรับความจริงได้ พยายามปล่อยวางพยายามจะปลงพยายามที่จะคิดว่าโอเคตอนนี้เราก็อยู่ของเรานะเราอยู่เงียบๆของเรานะด้วยหน้าไพ่คุณไม่ได้ไปละลานเขานะ คุณก็เหมือนกับ เหมือนรอให้เราเข้มแข็งกว่านี้รอให้เราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยวางได้เราปลงได้เราก็จะใช้ชีวิตของเราต่อไปนะคะไม่ได้คิดว่าจะต้องไปแบบว่าพยายามที่จะผลักดันอะไรมากนะคะมาดูในฝั่งของคนรักของคุณแฟนคุณนะได้9ถ้วย2เหรียญไฮโลแฟนอ้าวไฮโลแฟนเหมือนกันนะคะไพ่พระเหมือนกันเขาเองนะคะแต่ว่าระหว่างพระของคุณกับไพ่พระของเขาเนี่ยแม่หมอมองว่าคนละอย่างกันนะเพราะว่าของเขาเนี่ยมันมี9ถ้วยมี2เหรียญเนาะ9ถ้วยกับ2เหรียญน่ะยังเลือกไม่ได้หรอก เผลอๆอยากเก็บไว้ทั้ง2คนด้วยนะคะอยากเก็บไว้ทั้ง2คนนะโลภมากนะคะขออภัยชาวส่องนะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะอยากเก็บไว้ทั้ง2คนนะลังเลก็ลังเลแต่ว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าแบบนี้ก็ดีอยู่นะแต่ลึกๆนะมันมีไฮโลแฟนขึ้นมานะก็ยังมีข้อดีอยู่คือบางทีนะแฟนคุณกำลังพยายามทำในสิ่งที่มันถูกต้องรู้อยู่ว่าอะไรถูกอะไรผิดไม่ใช่ไม่รู้นะคะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดรู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงแต่มันยังทำไม่ได้นะคะความเจ้าชู้แหละ9ถ้วยอัศวินถ้วยนะคะความเจ้าชู้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเห็นความ สุขของตัวเองสำคัญที่สุดนะคะโดยที่อาจจะไม่ได้สนว่าแฟนเราจะทุกข์ใจมากน้อยแค่ไหนนะคะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นก็แบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะทีนี้มันมีหนึ่งดาบขึ้นมาก็ให้เครดิตหน่อยนะคะเขาเองเขาอาจจะกำลังพยายามที่จะแบบว่าตัดสินใจพยายามจะแก้ปัญหานะคะแต่ยังไม่ได้เด็ดขาดมากพอกลัวไงนะคือไม่อยากเสียใครไปมันเหมือนคนเจ้าชู้ที่รู้สึกว่า คนนั้นเราก็ชักคนนั้นเราก็รักคนนี้เราก็ชอบประมาณเนี้ยไม่อยากเสียใครไปเลยแต่ว่ารู้อยู่ว่าวันใดวันหนึ่งก็ต้องตัดสินใจเลือกนะคะคิดว่าเขารู้นะเพราะมีไพ่พระขึ้นมาด้วยนะคะ ตัวเขาเองก็ไม่ได้สบายใจนะคะก็มีความรู้สึกแบบเครียดกดดันแล้วก็ไม่มีความสุขอยู่เนาะมันมี10ดาบขึ้นมานะคะเพราะเขาไม่ได้อยากที่จะแม่หมอมองว่าเขาไม่อยากเลิกกับคุณนะคะ เผลอๆเขากลัวคุณจะไปจากเขาด้วยนะ กลัวคุณจะไปจากเขา ถ้าคุณได้คุยกับเขา คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็คงพยายามที่จะรั้งคุณไว้แหละ แต่บางทีคุณอาจจะบอกว่า แม่หมอเขาดูเงียบๆนะอะไรเงี้ยเราก็เงียบของเรา เขาเงียบของเขาต่างฝ่ายต่างก็คิดอยู่เนาะ ต่างฝ่ายต่างยังไม่กล้าตัดซึ่งกันและกันด้วยแหละ นะคะ มันมีหนึ่งดาบทั้งคุณทั้งเขาเลยนะคะ มาดูว่าปักหลังกรกฎาคมค่ะ สถานการณ์รักสามเศร้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่งไม้ขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ แม่หมอมองว่าหนึ่งไม้นะมีโอกาสที่จะได้พูดได้คุย มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจ มีโอกาสที่จะได้เจอกันเพื่อที่จะพูดคุยนะคะ ความสัมพันธ์ถามว่ามีโอกาสจะไปต่อได้ไหมมีค่ะนะคะ ไม้ท่อนนี้นะคะที่อยู่ในมือนะ ถ้าเราพยายามจริงจังนะคะ มือที่ถือไม้แม่หมอมองว่าเป็นความพยายามที่จะควบคุม ความพยายามที่จะจัดการกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น พยายามจะแก้ไขปัญหา มันจะสามารถที่จะแบบว่าเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่โตไปได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้จริงจังมากพอนะคะ มันเริ่มมีใบร่วงแล้วนะ มี 4 5 6 7 ใบเนี่ยร่วงลงมาแล้วนะ โอกาสที่มันจะ ไปต่อไม่ได้ก็มีอยู่นะคะ มันต้องอยู่ที่ว่าเราจะจริงจังในการแก้ไขปัญหามากน้อยแค่ไหนนะคะ มี 6 ไม้นะคะ The Fool ค่ะ 1 เหรียญ เด็กถือไม้ ยังไม่มีใครยอมไปไหนนะคะ แล้วมี1ไม้ เด็กถือไม้เนี่ย ไม่ชอบเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าอยากคุย อยากแก้ปัญหา อยากเคลียร์กัน แต่ก็เหมือนต่างฝ่ายต่างรอหรือเปล่า รอให้อีกฝ่ายนึงทักมาพูดมาคุย แต่ทีนี้ก็ไม่ทักไม่มาคุย คุณเองคุณจะมองว่าคุณไม่ใช่ฝ่ายผิดนะคะ เราก็จะมีหยิ่งๆอยู่นะ เราไม่ใช่ฝ่ายผิดเขาต้องมาคุยกับเรา แต่ว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้รอเขาอยู่นะคะ คือไม่ได้อยากที่จะเลิกนะ ก็รออยู่นะ ทั้ง1ไม้ทั้ง1เหรียญ อย่าง1เหรียญก็เป็นมือที่ประคองเหรียญอยู่นะคะ นั่นหมายความว่าก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ก็ประคองความสัมพันธ์อยู่ แต่อีกอย่างหนึ่งนะ มันมี The Fool ด้วย The Fool เป็นไพ่ของใครคนใดคนหนึ่งที่มันเป็นไพ่คนเจ้าชู้นะ เป็นไพ่ของคนที่มองเห็นความสุขตัวเองละมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเข้ากันกับทางฝั่งแฟนคุณนะคะ มองว่าเขาเองเขายังไม่อยากเลือกนะ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เลือกเรา เขาไม่ได้ติดต่อมา เขาไม่ได้พยายามที่จะพูดคุย ไม่พยายามกลับมา เขาก็ยังไม่ได้เลือกฝั่งโน้นเหมือนกันนะคะ เขายังไม่ได้เลือกฝั่งโน้น เพราะฉะนั้นนะคะ โอกาสจะพูดจะคุยก็มีนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าใครจะเป็นฝ่ายทักด้วย ความรู้สึกดียังมีให้กันนะ ความผิดหวังเสียใจก็ยังมีอยู่นะคะ อาจจะเจอสถานการณ์ยืดเยื้อคาราคาซังหน่อยนะคะมันมีไพ่เหรียญขึ้นมานะคะ เด็กถือเหรียญไม่ใช่ 1 เหรียญ 7 เหรียญนะคะ ต้องอดทนแล้วก็ต้องรอคอยนะคะ อยู่ในสถานการณ์นี้ ไพ่คนโสดอะ The Fool กับ9เหรียญนะคะยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็เหมือนกับเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนนะคะ คิดว่าคุณสองคนน่าจะช่วงที่ทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหากันเรื่องนี้นะคะคิดว่าคุณออกมาโดยที่ว่าน่าจะยังไม่ได้พูดคุยกันให้ชัดเจนว่าฉันไม่รอเราเลิกกันเถอะหรืออะไรยังไม่ถึงจุดนั้นนะคะแต่ว่ามันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะยืดเยื้อต่อไปอีกหน่อยนะคะชาวธาตุน้ำยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะอาจจะมีกดดันบ้างเล็กน้อยนะคะแต่แม่หมอมองว่า ยังไงก็ตามแต่ก็ยังคงแบบรอดูท่าทีกันอยู่นะคะยังมีโอกาสจะไปต่อได้อยู่นะมันยังมี1ไม้ยังมี1เหรียญนะคะหน้าไพ่ไม่ถึงกับเลวร้ายซะทีเดียวนะคะแต่เพียงแต่ว่า ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเนาะ คำแนะนำสำหรับชาวธาตุไม้ค่ะ ชาวธาตุน้ำขออภัยโอ้ยปาก <laughs> มองดูไพ่ไม้แล้วก็พูดไปชาวธาตุน้ำนะคะ ได้3ดาบนะคะ7ไม้แล้วก็1ดาบโอ้ ใช้ไพ่3สำรับนะคะไพ่1ดาบมาทั้ง3สำรับเลยนะคะขึ้นมาทั้งหมด3ใบ ก้ำกึ่งจังเลยอะค่ะนะพอ7ไม้ขึ้นมานะคะอันนี้ต้องบอกว่าฝากให้ชาวธาตุน้ำคุณต้องตัดสินใจเองแล้วนะคะ แม่หมอรู้สึกเหมือนกับว่าหนทางระหว่างคุณกับเขาอะมันยากลำบากนะคะมันต้องเหนื่อยมากๆเลยนะ7ไม้นะคะแต่7ไม้เหนื่อยมากๆแล้วมันเป็นไพ่ที่ดี มันเป็นไพ่ที่บวกมากกว่าลบมันเหนื่อยจริงอยู่นะคะแต่ว่ามันเหมือนกับถ้าคุณไม่ท้อใจไปซะก่อน นะถ้าคุณสู้สุดตัวมีโอกาสที่คุณจะชนะ นะคะแต่ทีนี้ไอ้1ดาบกับ3ดาบเนี่ยมันต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ1ดาบหมายถึงความเข้มแข็งหมายถึงความที่แบบว่า ถ้าสมมติว่าเราจะสู้ต่อไปโดยที่อยู่เฉยๆอ่ะมันไม่ได้แต่เราต้องสู้โดยที่อาจจะอย่าง1ดาบอาจจะตัดสินใจให้เด็ดขาด1ยื่นคำขาดดีไหม นะคะ เพราะว่าบางที ดาบที่มันคาอยู่หัวใจมันทำให้เราเจ็บปวดมากจนเกินไปนะคะอาจจะต้องตัดสินใจรักษาหรือจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวเราเองเช่นยื่นคำขาดไหมนะคะคือการยื่นคำขาดเนี่ยมันก็มี2ประเด็นคือสมมุติว่า บางท่านยื่นคำขาดถ้าเกิดเขาไปล่ะ ถ้าเกิดเขาไปเลยเราก็ผิดหวังเสียใจสิเราก็ต้องยอมรับผลที่มันตามมาด้วยนะคะแต่บางทีการที่เราเข้มแข็งเด็ดขาดยื่นคำขาดเอาตายเป็นตายประมาณเนี้ยนึกออกไหมคะตายเป็นตายเลิกเป็นเลิกนะมันมีโอกาสที่เราจะชนะอยู่นะคะอันนี้ก็ แม่หมอก็มองตามหน้าไพ่นะคะแล้วก็แต่การที่จะตัดสินใจก็อยู่ที่ชาวธาตุน้ำล่ะนะคะ แต่เราจะรอดูสถานการณ์ไปก่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะ มันมีเด็กอัศวินดาบนะคะ เปิดออกมาอีกใบหนึ่งอัศวินดาบไม่ต้องใจร้อนค่อยๆพูด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าทะเลาะซ้ำนะคะ อย่าทะเลาะซ้ำ ถ้าเราจะยื่นคำขาด ถ้าเราจะพูดอะไรจะคุยอะไรกับเขานะคะ ขอให้ไปแบบนุ่มนวลหน่อยนะคะ ไปแบบไม่ใช่จู่โจม ไม่ใช่กดดัน ไม่ใช่ไปพยายามที่จะผลักดันให้เขาออกไปจากความสัมพันธ์นะ เราต้องประนีประนอมนะคะ ในขณะเดียวกันก็ลองดูอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พิจารณาดู อุ้ยมันตัดสินใจยากเนาะให้กำลังใจชาวธาตุน้ำนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างลงเอยด้วยดีนะคะ ด้วยดีนี่คือความสุขของเรานะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มันจะดีแบบไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ให้กำลังใจกันค่ะ โอกาสหน้านะคะ ค่อยกลับมาส่องกันใหม่นะ มาดูกันใหม่ อัปเดตกันใหม่ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ